ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราว ZZ กับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้น Z ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอมมาในหัวข้อที่ว่า ถ้าเราจะต้องซื้อรถหนึ่งคัน ควรจะมีระบบความปลอดภัยอย่างไรบ้าง ไปฟังคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนนะครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu นะฮะพี่ยุทธวันนี้อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งพี่
ครับ ครับ
ในเรื่องของระบบความปลอดภัยเราควรจะต้องคำนึงถึงเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมฮะแล้วก็ควรจะคำนึงถึงอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ เวลาที่เราจะซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับอยากให้ทุกท่านคิดแบบภาพกว้างๆก่อนว่าเราตั้งงบประมาณ
ครับผม ครับ
หรือเราตั้ง วงเงินที่จะผ่อนแต่ละเดือนเท่าไหร่
อืม
ถ้าเราใช้รถที่มีราคาแพงมีความหรูหรามีอะไรครบหมดอุปกรณ์ความปลอดภัยก็จะมาเยอะมากเป็นพิเศษผมขอยกตัวอย่างกับรถยนต์ยี่ห้อ isuzu นะครับทั้ง
ครับ
isuzu D-Max แล้วก็ isuzu Mu-X นั้น
อืม
มีในส่วนของ2ส่วนสำคัญส่วนแรกเรียกว่า Basic Safety ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่ท่านซื้อรุ่นทั่วๆไปรุ่นพื้นฐานใช้งานนะครับรุ่นขนาดกลางรุ่นท็อปสุดที่มีอะไรครบหมดสิ่งที่มาพร้อมๆกันคือ
อืม
Basic Safety มีเท่ากัน
อืม
และ Basic Safety ตัวนี้มีเท่าๆกับในส่วนของ D-Max แล้วก็รถยนต์นั่งอเนกประสงค์ Mu-X ด้วย
อืม
ยกตัวอย่างอย่างเช่นครับจุดที่ 1 ขับรถยนต์ใช้งานสิ่งที่เราน่าจะมีโอกาสได้ใช้บ่อยหน่อยก็คือระบบที่ป้องกันล้อล็อก ABS
ครับ อืม ครับผม
มีส่วนในส่วนของ EBD ที่เป็นการกระจายแรงเบรกล้อหน้าล้อหลังด้วยไฟฟ้าควบคุมอย่างแม่นยำนะครับ
อืม ครับ
G sensor ก็คือ gravity sensor ก็คือมีการที่จะควบคุมแรงดันน้ำมันเบรกตามแรงโน้มถ่วงมีในส่วนของถ้าขับรถยนต์ไปแล้วนะครับมีการใช้งานโอกาสที่เกิดเหตุฉุกเฉินและมีอุบัติเหตุอย่างร้ายแรงก็จะช่วยปกป้องเราอย่างเช่นถุงลมนิรภัย
ครับ อืม อืม
อุปกรณ์ที่เกิดมาทั้งหมดหลายๆตัวนี้นะครับ
ครับ
จะมีทั้งหมดประมาณ11รายการ
ครับ
และยิ่งถ้าเป็นรถยนต์ isuzu Mu-X นะครับจะมีตัวหนึ่งก็คือระบบป้องกันการส่ายของเทรลเลอร์พ่วงก็คือใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Trailer Sway Control
ครับ
ก็หมายความถึงว่าถ้าเกิดวันหนึ่งลูกค้าแต่ละท่านมี activity เฉพาะเอารถยนต์ไปลากที่เป็นแบบบ้าน
ครับ
นะครับไปลากในส่วนของอุปกรณ์กีฬาทางน้ำ
อืม
มีการต่อพ่วงของตัวพ่วงนะครับแล้วก็มีการต่อเชื่อมไปท้ายไปที่ไฟท้ายตัวด้านหลังการที่เราขับรถยนต์แล้วมี2คันในเวลาเดียวกันถ้าด้านหลังมีอาการเหวี่ยงรถยนต์เหล่านี้ก็จะมีโอกาสที่เสียหลักตามแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันอุปกรณ์เหล่านี้ก็คือติดตั้งแต่
อืม ครับ อืม
Basic Safety ทีนี้จากที่อธิบายเมื่อครู่ในส่วนของ Basic Safety พอเราซื้อรถยนต์ที่มันมีความครบถ้วนของความหรูหราและความปลอดภัยเสริมเข้าไปมากขึ้นยกตัวอย่างนี้ครับมี ADAS เราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าด้วยงบประมาณที่มีบางครั้งเราอาจจะไปไม่ถึงรุ่นท็อป
อืม อืม
ก็อยากฝากทุกท่านกลับมาดูนี้ครับว่าสเปคที่ตรงใจท่านเครื่องยนต์ระบบที่ตรงใจมีอะไรบ้าง
ครับ อืม ครับ
และก็มาเลือกมองที่ว่า Basic Safety พอไหมนี่คือสิ่งที่เป็นตัวกำหนดเบื้องต้นเพื่อให้เรานั้นได้เข้าใจว่ารถยนต์แต่ละยี่ห้อต้องมองแบบนี้นะครับ
ครับผมก็เช็ค เงินของเราก่อน
ใช่ครับ
นะแล้วก็ค่อยดูว่า option ไหนความปลอดภัยไหนที่เหมาะกับเราด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
เหนือสิ่งอื่นใดครับก็คือโครงสร้างพื้นฐานที่ดีนะครับก็คือหมายความว่าความกว้างล้อหน้าความกว้างล้อหลังฐานล้อก็คือจากกึ่งกลางล้อหน้าถึงกึ่งกลางล้อหลังเช็คสเปคเทียบกันตัวต่อตัวเสร็จแล้วเนี่ย
อืม ครับผม
องค์ประกอบเหล่านี้ก็คือสร้างพื้นฐานความเข้าใจในการบังคับควบคุมแล้วก็มาดูที่สเปคเบรกสเปคเครื่องยนต์และอื่นๆว่าตรงใจท่านหรือไม่
ครับผม ครับผม
แล้วก็ค่อยๆเติมอุปกรณ์เข้าไปตามวงที่เราพึงพอใจและสู้ไหวนะครับ
อืม โอเคอ่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ